โอ้ เบิ่งน้องโอมมันกินหมูกระทะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชม Aomsin for fun and variety คลิปวิดีโอนี้ รีวิวสินค้าใหม่ครับผม แต่ก็ไม่ได้ใช่สินค้าแปลกประหลาดอะไรครับผม อย่างที่เห็นบนไฮไลท์นะครับ ก่อนเปิดคลิป นี่คือพัดลมนะครับ เดือนนี้กุมภาพันธ์นะครับ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้ว แต่ก็หนาวแรงมากนะครับ หนาวอย่างแรง <laughs> ร้อนอย่างแรงครับผมเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาคือเครื่องทำความเย็นนะ ในราคาที่เราจับต้องได้นะ พัดลมยี่ห้อโอกาวานะครับ ขนาดใหญ่ก็หน้ากว้างเขาเรียกอะไรอะสิบแปด นิ้วครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ที่เลือกยี่ห้อนี้เนาะ บอกตรงเลยตามราคาครับผม ราคา หกร้อย บวกครับผม หกร้อย ไปปลายๆนะ ถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ดังที่เขาโฆษณากันนะเนาะ ก็ ก็ราคาถูกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวนั้นพันกว่าบาทนะครับ ในขนาดเดียวกันนะ สิบแปด นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็เลยเลือกโอกาวาไม่ได้ present ไม่ได้โปรโมทให้เขานะครับนะ อันนี้เราเป็นช่องรีวิวเพื่อแบ่งปันประสบการณ์การซื้อและการใช้สินค้าเท่านั้นเอง จริงๆแล้ววิดีโอนี้นะครับ ผมตั้งกล้องถ่ายยาวเลย ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีครับ เจ็ด นาทีกว่าๆเกือบ แปด นาที แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมตัดแล้วก็ย่อแล้วก็ลงเสียงให้มันกระชับนะครับ ขนาดตัดแล้วก็ยังรู้สึกว่า <laughs> ยังเอ้อระเหยเลยนะครับเนาะ ถ้าตัดจริงๆก็ใช้เวลา อยากใช้เวลาสัก ห้า นาทีเนาะ แต่ว่าก็อ่ะตามนี้แล้วกัน ผมย่อเวลาลงมาเหลืออยู่ หก นาทีนะครับ บวกกับไฮไลท์ก่อนคลิปเนาะ การประกอบพัดลมนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ในกล่องที่เขามาก็จะมีใบพัด มีตะแกรงครอบข้างหลังข้างหน้านะครับนะ
ฮ้อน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 
ก่อนจะประกอบนี่ก็ผมว่าหลายๆท่านประกอบเป็นพัดลมไม่ได้ประกอบยากอย่างที่บอกไว้นะครับ ผมตั้งกล้องบันทึกวิดีโอไว้นะครับ ปล่อยไหลยาวเลยใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีครับ ไม่ถึง แปด นาทีด้วยซ้ำนะ เจ็ด นาทีกว่าๆ อ่ะครับผมนี่เลย แล้วก็ตั้งกล้องมุมเดียวด้วย เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เห็นมุมอื่น <laughs> ในกล่องนอกจากตัวพัดลมแล้วก็จะมี ใบรับประกันแล้วก็คู่มือการประกอบพัดลมนะครับ นี่มันก็จะมีตัวตัวล็อก ตัวล็อกตะแกรงหลังเนาะมันมีตะแกรงหน้าตะแกรงหลัง ผมไม่รู้ศัพท์ ภาษาช่างเขาเรียกอะไรเนาะผมเรียกว่าตัวล็อกตะแกรงหลังแล้วกัน เขา ล็อกมาไว้แล้วนะครับ เราหมุนออกแล้วก็ใส่ตะแกรงหลังเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวมี มีเอ่อเขาเรียกตะขอหรืออะไรพวกเขี้ยวนั่นแหละ มันลงล็อกกันอยู่พอดีนะครับนะ แล้วก็วางแล้วก็ หมุนให้แน่นแล้วกันตึงมือเลย ต่อไปก็ใบพัด สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะมีล็อกมีเขี้ยวล็อกใบพัดด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวล็อกใบพัดสีดำก่อนหน้านี้นะครับ ตามนี้ราคาหกร้อย หกร้อยแปดสิบกว่าบาทนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็เลย ลงรายละเอียดเข้าไปว่า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะเพราะจำ ราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับผม หกร้อยปลายๆนะครับ ถามว่าโอเคไหม ก็ เสียงมันดังนะครับ เสียงก็จะดังกว่าแบรนด์ แบรนด์ดังนะครับนะก็ไม่ขอเอ่ยแล้วกัน เพราะว่า แบรนด์ดัง พัดลมมีไม่กี่ยี่ห้อนะครับ เสียงดังมาก มากถึงมากที่สุดนะ แล้วแต่ใครจะรับได้เนาะ ถ้าเปิดในห้องนอนนี่นอนไม่หลับนะครับ ดึกๆต้องเงียบเนาะ <laughs> นะ แต่ถ้าใครชอบเสียงดังให้พัดลมกล่อมนี่ก็พอได้อยู่ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นเห็นไหมสายปลั๊กนะครับ มันจะ ไม่เหมือนของยี่ห้อดังที่ผมได้กล่าวไว้เนาะ ตรงนั้นจะออกมา ด้านด้านใต้ฐานนะครับ ตัวนี้จะโผล่มาตรงที่ด้านบนฐานเลย อ่ะ ลองเปิดเลย
มันเคยเห็นยี่ห้อนี้เลย อันแม่อันที่ขาว
คนละยี่ห้อ
โอ้ยโอ้ย
เบอร์หนึ่งครับ นะครับ อย่างน้อยๆก็มีฉลาก เบอร์ห้าประหยัดไฟ ประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พัดลม เนาะ ร้อนๆนี่ก็ ตามนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
เบอร์หนึ่ง
กับท่านที่กำลังมองหาพัดลมนะครับ ในหน้าร้อนนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกซื้อก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ